จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้บ้าง ให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ขออวยพรวันเกิดให้กับคนที่เกิดในช่วงเวลานี้ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก มีสุขภาพที่ดี ใครเจอเรื่องราวอะไรต่างๆ ก็ขอให้ผ่านไปได้ง่ายๆ สบายๆนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สิ่งที่อลินเห็นตอนนี้นะ มีความรู้สึกว่าชาวราศีกันย์นะคะ มีความเครียด มีความกังวลใจเนาะ เก้าดาบค่ะ นอนไม่ค่อยหลับนะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณเนี่ย จะเป็นเรื่องที่ดีนะ คือคุณจะมีลาภ มีโชคเข้ามานะคะ เพราะว่าเห็นไพ่แมมมอนเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณก็มีไพ่ Judgment เกิดขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าการเงินที่คุณกำลังรอคอยบางเรื่องบางอย่างเนี่ย มันจะเกิดขึ้น จะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้การจับจ่ายใช้สอยเงินของคุณเป็นอะไรที่สบายๆนะคะ ตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณดูเหมือนมีความดื้อ มีความเป็นตัวเองสูงนะคะ ไม่ค่อยจะสนใจใครเท่าไหร่นะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ผิดหรือทำแล้วแล้วคุณสบายใจคุณก็จะทำไปเลยนะคะ แต่ให้ระมัดระวังการตัดสินใจหรือว่าการทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณเนี่ยอาจจะพลาดจุดเล็กๆน้อยๆแล้วเรื่องนั้นเนี่ยกลับมาทำร้ายคุณได้นะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ เห็นไพ่ The Tower เกิดเกิดขึ้น ระวังเกี่ยวกับการทะเลาะ ระวังเกี่ยวกับการมีปากเสียงในที่ทำงานนะคะ เพราะถ้าคุณมีปากเสียงในครั้งนี้ มันจะทำให้คุณได้บางอย่างก็จริง เช่นความชนะ หรือการที่คุณรู้สึกว่าเออคนอื่นเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาคุณพิสูจน์ตัวเองได้นะคะ แต่มองว่าคุณจะต้องเสียบางอย่างไป ซึ่งบางครั้งมันอาจจะไม่คุ้มกับที่คุณจะเสียก็ได้นะคะ มาดูที่ความรักคนโสดกันบ้างนะคะ ความรักของคนโสดจะมีคนเข้ามาไหม อลินมีความรู้สึกว่ามีแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ชัดนะ มีไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ เหมือนกับมีคนคุยหรือว่าคนคุยคนนี้ถ้าคุณมีอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นแบบ อ่า ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ค่อยๆให้อิสระแก่กันและกันนะ ไอรินมองว่าคุณทั้งสองคนนะคะ จะเหมือน คิดว่าตัวเองเนี่ยทำดีที่สุดแล้วในด้านของความสัมพันธ์นะคะ ต่างฝ่ายต่างหัวร้อนกันทั้งคู่เนาะ มาดูไพ่แนะนำกันบ้างนะคะ สิ่งที่ควรทำนะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับทุกเรื่องเลยณช่วงเวลานี้นะคะ เนี่ยมีทั้งเจ็ดเหรียญแล้วก็มีทั้งไพ่ฮอรัสนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของการ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่ามันจะเป็นอย่างช้าๆนะคะ ไพ่ไม่อยากให้คุณเนี่ย ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำเหมือนกับว่า คุณไม่สนใจใคร คุณไม่อยากที่จะ ทำอะไร คุณอยากที่จะอยู่คนเดียวนะคะไพ่ไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะอยากจะบอกคุณว่า ยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำแนะนำใดๆเลยนะคะ เกี่ยวกับณช่วงเวลานี้ เพราะมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เพิ่มความสำเร็จโดยการดูแลตัวของคุณเองนะคะ ขอบคุณตัวของคุณเอง อย่าทำตัวเองให้เหนื่อยด้วยการทำงานหนักนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตด้วยความสงบสุขในชีวิตของคุณค่ะ และองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกชาวราศีกันว่า อยากให้คุณเนี่ย รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ ลองมองหลายๆมุม แล้วก็ลองมองโลกในแง่ดี แล้วคุณจะรู้ว่ายังมีเรื่องราวดีๆซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายไปเลยค่ะ และนี่คือพลังงานดีๆของชาวราศีกันนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่ดี ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่พลังงานภาพรวมความรักของคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนกันอยู่แล้วบ้างนะคะ ไอรินเห็นพลังงานของคุณทั้งสองคนนะ ที่พยายามมากๆเลยนะคะ ที่จะสื่อสารกันด้วยดีนะคะ คุณทั้งสองคนพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะ จากใครที่เคยทะเลาะกันหรือว่ามีประเด็นกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการปรับความเข้าใจเข้าหากันค่ะ ในฝั่งของชาวราศีกันเองนะคะ ไอรินเห็นพลังงานของตัวคุณเองเนี่ยที่เด็กถือดาบมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตัวตนของคุณแล้วนะคะ คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่ได้ทำอะไรที่จะต้องคอยกังวลใจ ถ้ามันเป็นสิ่งที่แบบคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ผิด คุณจะมั่นใจทำสิ่งนั้นนะคะ เช่นแบบคุณอาจจะไปเที่ยวคนเดียวหรือไปเที่ยวกับเพื่อนหรือละเลยคนรักของคุณไปนะคะ ความคิดของคุณคุณรู้สึกว่า คนที่เป็นคู่แท้กันน่ะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยจะปรับตัวเข้าหากัน แล้วคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยคือคนรักของคุณที่คุณอยากให้เขาปรับตัวเข้าหาคุณ คุณอยากให้สถานการณ์ของคุณทั้งสองคนมันดีขึ้นนะคะ ในฝั่งของจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณนะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขดีนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และคนรักของคุณค่ะ เขาก็มองชาวราศีกันนะว่าคุณเป็นคนที่โอบอ้อมอารี แล้วก็พยายามใช้ความอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เพื่อเอาชนะใจเขาเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะ มาดูพลังงาน ในฝั่งคนรักของคุณกันบ้างนะคะ ไอรินเห็นพลังงานที่เขาพยายามเติมเต็มคุณให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้นะ แม้ว่าในหัวของเขาบางเรื่องบางอย่าง เขาก็อาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างว่า เอ๊ะ เขาจะทำอันนี้ดีไหม เขาจะง้อคุณไหม หรือเขาจะพูดยังไงดีนะคะ แต่ชาวราศีกันมองคนรักว่าเก็บเงียบ เก็บ อะไรเอาไว้ในใจไม่ยอมพูดจานะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของเขานะคะ คือเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง บางครั้งแบบเหมือนดูมีอีโก้ก็ได้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ มาเหมือนมีความ คล้ายๆคุณอะแต่ตัวคุณมีความดื้อมากกว่า เขาแค่มีความมั่นใจในตัวของเขาเองนะคะ สิ่งที่คนรักของคุณจะทำต่อไปค่ะ เขาจะเหมือนกับเก็บซ่อนปัญหาเอาไว้ ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจเขา เขาอยากจะพูด เขาอยากจะถาม แต่มองว่าเขาจะไม่ทำนะคะ และชาวราศีกันจะทำอะไรต่อไป ชาวราศีกันก็จะดูแลคนรัก แล้วก็ทำหน้าที่คนรักให้ดีนะคะ สิ่งที่แผ่นไพ่อยากให้คุณทำนะ บางครั้งคุณต้องเด็ดขาดค่ะ บางครั้งคุณต้องจริงจัง อยากจะทำอะไรลงมือทำทันทีนะคะ แล้วก็ให้อดทนกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เยอะๆ ไพ่ไม่อยากให้คุณเป็นเด็กถือดาบเห็นไหมบอกแล้ว ไพ่บอกว่าคุณมีความมีอีโก้ มีความเป็นเด็ก มีความเอาแต่ใจเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ ช่วงเนี้ยคุณ เหนื่อยๆ เบื่อๆ กับความรักความสำคัญความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากจนเกินไปหรือเปล่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าณช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องพิจารณาใหม่นะคะ แผนของคุณต้องคิดใหม่ปรับปรุง แล้วก็ให้เวลากับเรื่องนี้นะ ลองขอความคิดเห็นจากเพื่อน หรือว่าคนที่คุณไว้ใจได้ ลองปรึกษาเขาขอคำแนะนำนะคะ เวลาที่ดีกว่าจะมาถึงอย่างแน่นอนค่ะและองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกชาวราศีกันว่าให้ยอมรับสิ่งต่างๆที่มันเป็นไปนะคะ ปลดปล่อยแล้วก็ให้อภัยผู้อื่น ให้คุณรักอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ และนี่คือพลังงานดีๆของชาวราศีกันนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง ทั้งการงานการเงินความรักและก็สุขภาพที่ดีค่ะ และอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณหรือว่าคนที่คุณรักถ้าเขาเกิดในราศีกันนะคะ สวัสดีค่ะ